ครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่สองฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่ หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดิมข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่สองฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่ หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดิมข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ชานชาลาที่สอง มึงน่ารักข้ามไปขึ้นมาจะเป็นยังไงวะมึงตาย